ห่อหมกหมกหมกพี่น้อง กินหมกเดียวนี่ละ สิไปขายของ มาจากร้อยเอ็ดมาจาก ไปรับเพิ่นออกจากโรงพยาบาลครับผม กับนี่ไป
ใส่หมวกก่อนไปเอาหมวก
แม่ว่าเฮ็ดไก่ไว้ให้
นั่นหมวก
ลูกก็หิวข้าวได้อยู่นี่
ใส่หมวกกันน็อกก็ได้
อยากกินก๋วยเตี๋ยว มันสิเลยไปกินสิไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ว่าซั่น มา หมกหน่อไม้พี่น้อง อุ้ย ฮ้อนจากข้างนอกตัวนี้
เตี้ย เจ้าเงิน ล็อกเฮียนได้บ่ มันสิไป
ก็
บ่มีหยังแล้วมีแต่ล็อกเฮียนแล้วก็
ถอดปลั๊กมือบ่
เออเดี๋ยวชาร์จแบตไว้หั่น ชาร์จอยู่บ่
อืม
ชาร์จก่อนบ่เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน
อืม เจ็บคอเหรอ
กินลำไยหลายข่อยบอกแล้ว
แม่นบ่
แม่น ข่อยเว้าเมื่อวานนี้แล้วบ่มีผิด
อืม
ไปซ้อมเตลังกาก่อน
ถ้ามันร้อนมันแซ่บอยู่
ไป
เฝ้าเพิ่ม หมกหน่อไม้ หมกกระเซ้า
รถหลายบ่ร้อยเอ็ด
ได้
เจ้าตอนข่อยโทรไปเจ้าอยู่ไส
ออกจาก แยกประตูไส้
เตี้ย
อืม กำลัง
เราโทรมาหาข่อยอีก
ไฟเขียว กำลังไฟเขียว ไอ้บอกนี่นี่รับ
แล้วว่า บอกตาน้อยย่างเส้นบอกแล้ว
อืม
นัดไปตัดไหมบ่ เออเออเออ
อ่ะ
นัดไปตัดไหมหรือไปเบิ่งแผล
ตัดไหมวันที่24
24สิฮอดนี่
อืม
อยากไปแล้ว
ตัดใส่ก็ได้แม่นบ่
ตัดอันนั้นไหม
อยากไปเร็วพี่อ้วน
อ๋อคือว่าแพ้อ้วนจั่งซั้นแพ้บ่ได้อ้วน อุดมสมบูรณ์ซื่อๆ
อืม ชิไป ไปด้วย
มื้อเช้าไปทาจุกแลบ่ ไปเบิ่ง ถามก่อนจะไปกินอะไร นั่งลง
หนูจะไปกินอะไร
กินขนม
เอ้า
เอา
ไอ้บอกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ให้ว่าหิวข้าว
บ่กิน
เอา บ่กินข้าวจังสิได้จั่งใดสิ
คือไปกินขนมไป มา แม่กลับมา
อืม ผมไม่หมูเลยเหรอ
ตอนนี้
ตัวกันแล้ว
เวลา
จะน้องใหม่บ่
กินขนม
หยุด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  มาใส่เอาหมวกถ้าจะไป
ไปก็ไปลูกไป โทรศัพท์แบตมีแบตบ่ล่ะ เอาเครื่องนี้ไปก็ได้แม่ เรื่องนั้นถอดแล้วเอาเครื่องนี้ไปก็ได้ ก็เสียไปขนาดเดี๋ยวค่อยเอา อืม เอาเครื่องนี้ไปก็ได้
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า